ใครที่อยากจะฟอกสีฟันเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีเฉดฟันที่ค่อนข้างเข้มหรือว่าเหลือง แล้วเราอยากได้รอยยิ้มที่ขาวสวยจะได้มีความมั่นใจเนี่ยการฟอกสีฟันก็สามารถช่วยได้ ต้องขูดหินปูนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้ามีฟันผุหรือว่าคอฟันสึกอันนี้เราก็จะต้องอุดให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่อุดเนี่ยไอ้น้ำยามันก็จะไปทำปฏิกิริยาทำให้เราเสียวฟันได้อะค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ขูดหินปูนเนี่ยฟันเรามันก็จะเต็มไปด้วยพวกคราบอะไรอย่างเงี้ย การออกฤทธิ์ของน้ำยาก็จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ การฟอกที่คลินิกเนี่ยเหมาะสำหรับคนไข้ที่เขาไม่สามารถที่จะใส่ไอ้ถาด ฟอกสีฟันได้ใส่แล้วจะนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่ต้องการที่จะพรุ่งนี้มีเดทสำคัญอย่างเงี้ยต้องการขาวเลย ก็คือจะมาฟอกที่คลินิก เราจะใช้น้ำยาที่มีความเข้มข้นมากกว่าของฟอกที่บ้านนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการเสียวฟันมากกว่านะคะสำหรับในฟอกที่บ้านเนี่ยเราจะใช้ความเข้มข้นประมาณ 10% จากรายงานวิจัยนะคะ พบว่าการฟอกสีฟันที่บ้านนะคะก็จะได้ให้ผลที่ดีกว่านะคะในระยะยาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าพอเราฟอกปุ๊บแล้ว มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน โดยปกติเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 1-2 ปี หลังจากนั้นเนี่ยสีฟันมันอาจจะ drop ลงมาประมาณ 50% เราก็ซื้อแค่น้ำยาแล้วก็โหลดเข้าไปที่ถาดฟอกสีฟัน หลังจากนั้นเราก็ฟอกเองก็โอเค ซึ่งถ้าเราฟอกแบบนี้เนี่ยค่ะจะเป็นการประหยัดกว่าด้วยอะค่ะ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่มีสีเนี่ยแนะนำว่างดในช่วงแรกก่อนนะคะ เพราะว่าหลังฟอกใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีสีอะค่ะ มันก็จะมีการดูดซับสีทำให้ฟันของเราเนี่ยไม่ขาวเท่าที่ควรนะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้าหากเราอยากมีรอยยิ้มที่สวยมั่นใจเสริมบุคลิกของเรานะคะ อย่าลืมมาตรวจฟัน เราสามารถช่วยให้คุณมีรอยยิ้มที่สวยได้นะคะ